สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้นะคะก็มาทานบุฟเฟ่ วันนี้เรามาพาพี่เหมามากินเนื้อนะคะ เพราะว่าพี่เหมากินแป้งไม่ได้นะคะ คุณหมอให้งดแป้ง แป้งเยอะใช่ไหมของพ่อ นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่า เนื้อน่าทานขนาดไหนนะคะ มันก็ยังทานเนื้ออยู่นะคะ บางคนอาจจะไม่ทานเนื้อกันแล้ว เดี๋ยวให้ดูเนื้อ ตึมตึมตึม นี่ ของเรา น้ำซุปของเรา อืม นะคะ น่าทานมากๆบอก วันนี้มาหน้าสดนะคะ ไม่แต่งหน้าใดๆทั้งสิ้น เห็นสิวกันจะๆน้ำท่าอาบแล้วนะ เดี๋ยว จะมา ให้ดูว่า เราจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ
นี่นี่เหลืองไป อ๋อ Audi ที ที ตัวสองประตู
พ่อก็ยังมีกิ๊กแล้วกัน ถ้าแม่จับได้แม่ก็ทุบรถทุบคนด้วย
อืมอืม
รู้เปล่า
แม่คงไม่ทุบหรอกแม่รักลูกชายอยู่
พ่อแม่จะทุบพ่อให้หัวแตกเลย
เออทุกคนไม่ได้ทุบนะ
ยิงให้ตายทั้งคู่อ่ะ อันนี้เราไม่พูดเรื่องสวยๆแล้วนะคะ เรามาคุยเรื่องอาหารการกินกันอ่ะพ่อคะ เราต้องทำยังไงบ้างคะ อ่ะ เรามีเนื้อแล้วทั้งหมดสองสี่ห้าจานนะคะอืม อืม
อืมอืม
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เหมาสาธิต
ก็เนื้อคีบมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็
นี่นะคะ ต้องเป็นน้ำซุปดำๆเนี้ยถึงจะอร่อย
ซุปนะครับเนื้อ
อืม
แล้วก็มีผัก
และข้างนี้ใสๆก็ต้องเป็นใส่เป็นลวกผักแทนนะคะ
อ่า ผักเราก็ใส่เอามือเลยเพราะว่ามือเราสะอาด
อือฮึ
หอมอย่างเงี้ยมันจะได้
พ่อขาต้องข้างนี้ค่ะ
เฮ้ยครั้งนี้ก็อร่อย
ไม่อะแม่อยากได้ข้างนี้ ข้างนี้ลวกเนื้ออย่างเดียว ไม่รู้เรื่องนะพี่เหมา
อืม
โอเค หน้าอิสระบวมมากเลยนะคะ อันนี้เนื้อเราก็สุกแล้วนะคะ
อืม
จิ้มน้ำจิ้ม อืม อร่อยมาก อืม
มันจะไปเห็นได้ไงว่ารถคนเหมือนกัน
อร่อย อร่อย ร้านนี้เลย ไปแล้ว อืม อืม น่ากินใช่ไหมล่ะ เดือดปุดๆๆเลย
อืม